สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินน้ำตาลเองนะคะ วันนี้แอดมินขออนุญาตแวะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ วันนี้เราจะทำการเปิดพรีออเดอร์หนังสือนิยายเรื่อง Just Friend เราจะเป็นเพื่อนกันได้นานแค่ไหนนะคะ โดยเป็นการร่วมงานกันระหว่างพี่ ซี อี โอ นะคะ หรือพี่ฝนของเราเนี่ยแหละ ได้มีการร่วมงานกันกับทางสำนักพิมพ์ Lily House นะคะ แล้วก็จะมีการเปิดพรีออเดอร์ผ่านทางสำนักพิมพ์ Lily House ในเย็นวันนี้เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ราคาเล่มละ สามร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมค่าส่งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามเพจ Facebook นะคะ Twitter หรือว่า แอดไลน์ Official ของ Lily House เอาไว้ได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการสั่งซื้อนะคะ เราจะมีการสั่งซื้อได้ทั้งหมด สอง วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ Lily House นะคะ แล้วก็วิธีที่สองก็คือการสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ Official ของทาง Lily House นะคะ ใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์ของ Lily House เอาไว้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code จากหน้าจอที่แอดมินขึ้นเอาไว้ให้ได้เลยนะคะ และสำหรับท่านที่สั่งซื้อเข้ามาเป็น สามสิบ ท่านแรกนะคะ อันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ใครที่สั่งซื้อเข้ามา สามสิบ ท่านแรก จะได้รับสมุดโน้ตพร้อมลายเซ็นของพี่ ซี อี โอ ของเราด้วยนะคะ ลายเซ็นของพี่ฝนเนี่ยหายากมากๆด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะคะ แอดมินแนะนำว่าถึงเวลา หกโมงเย็นปุ๊บเนี่ย ให้รีบวิ่งมาจับจองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่นี่คือทิ้งมันไปก่อนนะคะ แล้วก็รีบวิ่งมาจองเลยนะคะ แล้วก็จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการที่แบบว่าเปิด พรีออเดอร์ เนี่ยชนกับนิยายในช่องของเราพอดีด้วย เพราะฉะนั้นแอดมินแนะนำให้มาจองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปฟังนิยายทีหลังนะคะ แล้วก็ตัวน้ำตาลเนี่ยก็คือเคยซื้อหนังสือกับทาง Lily House อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลขออนุญาตแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสั่งซื้อผ่านทางเว็บนะคะ จะรวดเร็วกว่าการซื้อทาง ไลน์ นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า ฉันจะต้องเป็นหนึ่งใน สามสิบ ท่านแรกให้ได้เนี่ย น้ำตาลแนะนำว่าให้ซื้อผ่านทางเว็บนะคะ จะมีความรวดเร็วกว่านะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยซื้อผ่านทางเว็บไซต์มาก่อน และไม่รู้จะเริ่มต้นมันยังไงนะคะ วันนี้น้ำตาลขออนุญาตแนะนำวิธีการสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆได้ทราบนะคะ ใครที่พอจะรู้อยู่แล้วก็ดูคลิปนี้ไว้เพลินๆนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยนะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ไปนะคะ จดจำเทคนิคต่างๆนะคะ วิธีการซื้อต่างๆ แล้วก็ไปสู้กันนะคะ ในเย็นวันนี้เวลา หกโมงนะคะ อันดับแรกเพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าน้ำตาลเนี่ยได้มีการส่งลิงก์ให้กับเพื่อนๆไปแล้วผ่านทาง ไลน์ Official ของ Sugar Cube นะคะ เมื่อวานนี้ แล้วก็แปะไว้ให้ในชุมชน YouTube ด้วย รวมถึงหน้าเพจ Facebook ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ทันได้เห็นเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้อีกอีกช่องทางหนึ่งแล้วกัน นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปในลิงก์นั้นนะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปในลิงก์นั้น พอเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นหน้าตานิยายของพี่ฝนเนี่ยโชว์หราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลื่อนดูรายละเอียดที่มันอยู่ในเว็บไซต์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนหน้าราคาระยะเวลาการเปิด พรีออเดอร์ นะคะ ในที่นี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เลยนะคะ แล้วก็สินค้าเนี่ยจะจัดส่งให้ถึงมือของเพื่อนๆเนี่ยประมาณกลางเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งทีมงาน Lily House เนี่ยจะจัดส่งให้ถึงมืออย่างแน่นอน นะคะ เอาละเมื่อทุกคนอ่านรายละเอียดกันจนเข้าใจดีแล้วนะคะ ถ้าเราเลื่อนลงมาอีกเนี่ย เราจะเห็น หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเลขหนึ่งเนี่ยหมายความว่า จำนวนเล่มที่เพื่อนๆต้องการจะซื้อนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อสองเล่ม เพื่อนๆก็กดบวกให้มันเป็นเลขสอง นะคะ สามเล่มก็กดให้มันเป็นเลขสามนะคะ ในกรณีนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อหลายๆเล่ม แต่จัดส่งที่อยู่แตกต่างกัน เช่น ซื้อให้ตัวเองหนึ่งเล่ม ซื้อให้แฟนหนึ่งเล่ม แล้วก็จะจัดส่งไปบ้านแฟน หรือจะซื้อให้กิ๊กอีกสักหนึ่ง หนึ่งเล่ม ซื้อให้แฟนเพื่อนอีกสักหนึ่งเล่มนะคะ กรณีที่เราซื้อให้กับเพื่อนๆหลายๆท่าน จัดส่งไปหลายๆที่เนี่ย แอดมินแนะนำให้ทำรายการกันคนละครั้งนะคะ ซื้อให้ตัวเองก็ทำหนึ่งครั้ง ซื้อให้แฟนก็ทำหนึ่งครั้ง แบบนี้จะเข้าใจง่ายกว่า นะคะ หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะซื้อกี่เล่ม ให้เรากดไปตรงนี้ค่ะ ตรงสีส้มเนี่ย buy now นะคะ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ ระบบจะพาเราไปสู่อีกหน้าต่างนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของเรานั่นเองค่ะ ข้อมูลที่จะให้ทางทีมงานเนี่ยจัดส่งสินค้าไปนะคะ เพื่อนๆก็ต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ครบนะคะ ชื่อนามสกุลอีเมล อีเมลก็ต้องกรอกนะคะ เพราะว่าทีมงานจะได้มีการส่งไป ยืนยันคำสั่งซื้อหรือว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยไปให้ทางอีเมลนะคะ ก็คือกรอกให้ถูกต้องครบถ้วนทุกช่อง นะคะ หลังจากที่เราได้กรอกข้อมูลไปจนครบถ้วนแล้วนะคะ ด้านล่างเนี่ยระบบจะมีการสรุปว่าเราได้ทำการสั่งซื้อหนังสืออะไรไปบ้าง ซึ่งภาพนี้นะคะ แอดมินได้ขอมาจากพี่ ซี อี โอ นั่นเอง พี่ ซี อี โอ เนี่ยเพิ่งซื้อการ์ตูนไป เพราะฉะนั้นชื่อสินค้าเนี่ยก็จะเป็นชื่อการ์ตูนนะคะ แต่ในกรณีของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นชื่อนิยาย Just Friend นะคะ เพื่อนๆก็ดูว่าราคาหนังสือเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ค่าจัดส่งอีกเท่าไหร่ รวมทั้งหมดเป็นยอดเงินเท่าไหร่นะคะ ตรวจสอบตรงนี้ให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ ย้ำว่าให้ตรวจสอบให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ เมื่อมั่นใจว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วเนี่ย ให้กดสั่งซื้อ หลังจากที่กดสั่งซื้อปุ๊บ ระบบจะพาเราไปอีกหนึ่งหน้านะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าอีกหน้าหนึ่งเนี่ยมันจะมีการสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า เราเนี่ยได้ ซื้อหนังสือเรื่องอะไรนะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนคำยืนยันการสั่งซื้อนั่นเอง ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีการบอกหมายเลขคำสั่งซื้ออยู่นะคะ ให้เพื่อนๆจดหมายเลขคำสั่งซื้อเอาไว้ นะคะ เพื่อนๆจดเอาไว้เลยนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก เราจะต้องใช้ในส่วนของการแจ้งการโอนเงินนะคะ ให้แคปหน้าจอเมื่อกี้เอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็จดเอาไว้ด้วยก็ได้นะคะ จดหมายเลขคำสั่งซื้อของตัวเองเอาไว้นะคะ หลังจากที่จำได้แล้วจดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดสั่งซื้อนะคะ ยืนยันการสั่งซื้อ หลังจากนั้นเนี่ยระบบจะพาเพื่อนๆไปสู่หน้าการชำระเงิน ตรงนี้จะมีข้อมูลบอกนะคะ ว่าเราจะต้องชำระเงินทั้งหมดเป็นจำนวนเท่าไหร่ และโอนเงินไปที่ธนาคารอะไร หมายเลขบัญชีอะไร นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดำเนินการโอนเงินได้ตามข้อมูลที่ปรากฏไว้เลยนะคะ ในส่วนของการชำระเงินเนี่ย เราจะต้องชำระเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าพ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้ว เพื่อนๆยังไม่ได้ทำการชำระเงิน ระบบจะยกเลิกคำสั่งซื้อโดยอัตโนมัติ ย้ำนะคะ ว่าต้องชำระเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น นะคะ และถ้าเพื่อนๆชำระเงินเสร็จแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆต้องกลับมาแจ้งการชำระเงิน นะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เมื่อครู่นี้ฉันกดออกจากหน้านี้ไปแล้วอะ เออ ฉันเข้าไปที่ เอ่อ แอปธนาคารแล้วฉันบังเอิญออกจากหน้านี้ไปแล้ว ฉันจะกลับมาแจ้งการชำระเงินตรงไหน ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องกลับเข้ามาในลิงก์ ลิงก์อันแรกอะค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง และเพื่อนๆกดเข้าไปตรงนี้ค่ะ มุมบนด้านซ้ายมือนะคะ มุมบนด้านซ้ายมือ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีตัวอย่างขึ้นมา ไม่ใช่ตัวอย่างสิคะทุกคน แอดมินกำลังเบลอตัวเลือกนะคะ <laughs> มันจะมี มันจะมีตัวเลือกขึ้นมาหลายตัวเลือกเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ ให้เพื่อนๆเลือกไปที่แจ้งการชำระเงินนะคะ กดปึ้งเข้าไปนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย เห็นไหมคะว่าเขาจะให้เรากรอกหมายเลขคำสั่งซื้อ ก็คือหมายเลขที่น้ำตาลบอกให้ทุกคนจดเอาไว้เมื่อกี้นั่นแหละ นะคะ ทุกคนกรอกหมายเลขคำสั่งซื้อเข้าไปนะคะ หมายเลขนี้นะคะ กรอกเข้าไปเลย กรอกให้ถูกต้องด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ กรอกเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วให้กรอกจำนวนเงินที่เราโอนเข้าไปด้วย นะคะ แล้วก็กดยืนยันไป นะคะ ตรงนี้เนี่ยระบบก็จะมีการทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีการส่งอีเมลไปแจ้งเพื่อนๆว่า อ่า เราได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ เราได้รับการโอนเงินแล้วนะ เพียงเท่านี้ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อครู่นี้น้ำตาลพูดเร็วไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะสามารถจับจองเป็นเจ้าของหนังสือเรื่อง Just Friend ได้แล้วนะคะ ส่วนตัวเล่มเนี่ยจะมีการ จัดส่งให้ถึงมือเพื่อนๆ ประมาณกลางเดือนตุลาคม โดยทางสำนักพิมพ์ Lily House จะเป็นคนจัดส่งเองนะคะ แอดมินบอกเลยว่าแอดมินก็ใช้บริการซื้อหนังสือกับทาง Lily House บ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทาง Lily House เนี่ยจัดส่งให้ถึงมือแน่นอนนะคะ แล้วก็มีการ ห่อแพคเกจจิ้งดูดี แล้วก็น่ารักมากนะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้มีความสุขกับการสั่งซื้อหนังสือนิยายนะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะ สอบถามไปทาง Lily House ได้โดยตรงนะคะ หรือว่า ทักมาถามน้ำตาลก็ได้นะคะ บางคำถามที่น้ำตาลตอบได้น้ำตาลจะจะตอบให้นะคะ ขอให้ทุกคนเป็นผู้โชคดีสำหรับ สามสิบ ท่านแรกในเย็นวันนี้ นะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุข กับการอ่านนิยายเรื่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้น้ำตาลคงจะต้องขอตัวลาไปแล้ว ถ้าเกิดเนื้อหาภายในคลิปนี้มีตรงไหนที่น้ำตาลพูดผิดๆถูกๆ หรือว่ามีตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องไปน้ำตาลต้องขออภัยด้วยนะคะ สารภาพตามตรงเลยค่ะว่าเพิ่งตื่นมาตอน สิบโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาฟัง แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ วันนี้น้ำตาลต้องขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย